ห้ามตอบคำถามแฟนเก่าที่ทำให้ตัวเองดูเป็นเหยื่อ ข้อผิดพลาดเลยนะครับ ที่ทำให้แฟนเก่าไม่กลับมา หรือทำให้แฟนเก่าดองแชทคุณ หรือทำให้แฟนเก่าไม่เห็นคุณค่าของคุณ คือการที่เขามองว่าคุณเป็นเหยื่อ และเราก็ด้วยความซื่อนะครับ รักเขา เขาถามอะไรก็ตอบ แต่มันทำให้คุณเป็นเหยื่อครับ แฟนเก่ามักจะส่งข้อความประเภทนี้มาให้คุณ เช่น หนึ่งครับ มักจะส่งมาถามเกี่ยวกับลูกที่เรามีด้วยกัน ลูกไปไง ลูกตื่นยัง นอนยัง กินข้าวยัง นะครับ ลูกสบายดีไหม หรือสองครับ เขามักจะส่งข้อความเช่น ถามถึงสิ่งของของเขาที่อยู่กับคุณ เสื้อของผมยังอยู่ไหม กระเป๋าของฉันยังมีไหม เสื้อผ้ากางเกงรองเท้าของฉันเนี่ย ยังอยู่กับคุณไหม เป็นไปได้ไหมที่คุณจะส่งของให้ฉัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่างๆพวกนี้ครับ เขาแค่ส่งข้อความมาเช็คครับว่าคุณยังเป็นของตายของเขาอยู่หรือเปล่า และไอ้คำตอบทุกคำที่คุณส่งกลับนั่นแหะเป็นตัวตัดสินครับถามถึงเสื้อผ้าแล้วอีกครับนะมักจะโทรมาชวนคุณทะเลาะ หรือสี่ครับ มักจะโทรมาหรือทักมาถามคุณว่า คุณมีใหม่แล้วหรือยังอ่ะ คุณมีใหม่แล้วเหรอ นั่นมักจะเป็นบทสนทนาของแฟนเก่า ถ้าเขาถามในลักษณะนี้คุณจะตอบไงอะตอบไงให้ดูไม่เป็นเหยื่อ ถามถึงเสื้อผ้าชวนทะเลาะ หรือถามว่าคุณมีแฟนใหม่แล้วหรือยัง คุณจะตอบไงครับ ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยดูเหนือกว่า และไม่เป็นรอง สิ่งสำคัญในการตอบกลับเพื่อให้แฟนเก่าสนใจในตัวของเราอีกครั้ง คือไม่ควรเป็นจำเลยในการตอบคำถามของเขา ไม่งั้นคุณจะเป็นของตาย ยกตัวอย่างครับ เช่น แฟนเก่าถามคุณว่าคุณมีใหม่แล้วหรือยัง บางคนอยากจะให้เขาหึงกัน ก็บอกว่ามีแล้ว ปรากฏว่าอีกฝ่ายนะครับ เคยมีเคสนี้ อีกฝ่ายก็ตัดใจครับ มันบอกว่ามันมีแล้วก็ไม่ต้องไปคอยมัน มันก็ตัดใจ บางคนกลัวว่าเขาจะไม่รัก ก็เลยบอกว่ายังไม่มี หวังว่ามันจะต้องกลับมา เพราะฉันบอกว่ายังฉันยังไม่มี แต่คำตอบที่ดีที่สุดไม่ใช่ทั้งสองอย่าง ถ้าเขาถามว่าคุณมีใหม่แล้วหรือยัง จะต้องใช้คำพูดที่ตอบโต้ความรู้สึกที่เหนือชั้นกว่าครับ เช่น แล้วคุณอยากให้ฉันมีหรือเปล่าล่ะ มันคือการตอบโต้ความรู้สึก ซึ่งคำตอบลักษณะนี้ครับ มันทำให้คุณดูมีความน่าสนใจมากกว่าคุณคนเดิม ที่ เอ อาร์ อะไรก็ตามแต่ยอมเขาหมดทุกอย่าง สิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่ของตายของเขาอีกต่อไปครับ และจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรที่น่าค้นหามากขึ้น ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ